ร้านของตายาย25 บาท สาขา2ตลาดโพธิ์ทองสวัสดีครับ วันนี้ก็ดูไม่ขี้เหร่ ก็ออกไปได้เรื่อยๆ ว่าซื้อไก่มาก็ว่าไก่ขึ้นอีกแล้วว่าขึ้นรายวัน วานซื้อโลละ100วันนี้คง100จะซื้อไม่ได้ ขึ้นรายวันจริงๆขึ้นทุกอย่าง ก็เหมือนกับทำให้คนกินน่ะ เราก็ได้อิ่ม เราได้ไม่ต้องซื้อกับข้าวกินกับข้าวอันนี้ถุงละ45 50ได้กินมีงานค้ำคอพอละ เอาเลขไปก่อน เลขเดิมๆเพิ่มเติมไปผสมกันเอง นี่ เจ๋งๆเลย ถูกมานักจะนักแล้ว มีโชคมีวาสนา บุญหนุนส่ง จับผสมกันใครมีโชคมีลาภก็ถูก ใครไม่มีโชคไม่มีลาภก็ไม่ถูก ส่วนมากเขาก็พูดแบบนี้นั่นแหละ แล้วแต่โชคแล้วแต่ลาภแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนา ก็อ้างกันไป แต่ที่แน่ๆเลย25 บาทนี้ได้อิ่ม นี่จุกๆ โอ้ยถ่ายติดเขา เดี๋ยวเกิดช่องดังปังขึ้นมาฟ้องเป็นล้านอีก ไม่เอาถ่ายหน้าข้าวดีกว่า หน้าข้าว ไข่เจียวข้าวผัด ปลาป๋องผัดคะน้า ข้าวไก่ แล้วรถเราเอง ช่องปังดังขึ้นมาไม่ต้องไปฟ้องใครฟ้องตัวเองแหละ นี่เริ่มสายแล้ว แดดเริ่มออก โอเคฝากไว้แค่นี้ก่อนดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์เผื่อเห็นอะไรดีๆ